ต่อไปเป็น เรื่องของสถิตินะครับ ในส่วนของ รูปหลายเหลี่ยมความถี่ ซึ่งเป็น เรื่องของการแจกแจงความถี่โดยใช้กราฟนะครับ นะครับ ถ้าเราลากเส้นลากส่วนของเส้นตรงนะครับ ถ้ารูปหลายเหลี่ยมความถี่เนี่ยนะครับ รูปหลายเหลี่ยมของความถี่เนี่ย ถ้าเราลากส่วนของเส้นตรงเนี่ยเชื่อมจุดกึ่งกลางของด้านบนของแท่งฮิสโตแกรม แสดงว่ารูปหลายเหลี่ยมความถี่เนี่ยก็เกิดมาจากฮิสโตแกรมอีกทีหนึ่งคือเราต้องสร้างฮิสโตแกรมให้เสร็จก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ โดยเริ่มจากจุดกึ่งกลางเนี่ยของแต่ละอันตรภาคชั้นหนึ่ง อ่าหนึ่งชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นก่อนอันตรภาคชั้นแรกนะครับ หมายความว่าเราจะสมมุติเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่ง โดยที่ความถี่ชั้นนั้นเท่ากับศูนย์นะครับอ่าเพราะฉะนั้น วิธีการก็คือ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าชั้นนี้นะครับ ชั้นที่มีจุดกลางเป็นแปดเนี่ยนะครับ นี่คือจุดกลางชั้นนะครับแปด กับสิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดคือเป็นอันตรภาคชั้นที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าแปดเนี่ยเป็นอันตรภาคชั้นที่เราสมมุติขึ้นมาชั้นนี้ครับ ชั้นนี้เราจะสมมุติขึ้นมา ตรงนี้ครับ สมมุติซึ่งไม่ไม่มีในข้อมูลจริงนะครับ เราสมมุติขึ้นมาเพื่อให้ เส้นเนี้ยเริ่มจากจุดนี้จุดกลางชั้นนี้เริ่มขึ้นไปนะครับ แล้วจากนั้นให้นักเรียนลากจากจุดกลางนะครับ คือจากจากแปดเนี่ยไปยังจุดกลางของ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะครับ โดยที่เป็นจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นแรกนะครับ เราก็จะไป ไปแตะตรงนี้นะครับ ไปตัดตรงนี้ จากนั้นก็ลากต่อเป็นเส้นตรงไปยังจุดกลางชั้นต่อไปนะครับ ของอันตรภาคชั้นถัดไปก็ลากไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราลากไปเรื่อยๆนะครับ ที่มีไปตาม จุดสูงสุดและเป็นจุดกลางของอันตรภาคชั้นแต่ละชั้นนะครับ ของแต่ละแท่งด้วยเนี่ย ก็จะเป็นรูปลักษณะออกมาเป็นรูปอะไรครับ รูปหลายเหลี่ยมความถี่นะครับ รูปหลายเหลี่ยมเห็นไหมครับ ก็จะมีหลากหลายเหลี่ยมก็จะ มันก็จะหักมุมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ โดยที่นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีความสูงนะครับ จากจากจากแกน x ขึ้นไปเนี่ยก็เท่ากับความถี่ของอันตรภาคชั้นนั้นเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความ ความสูงของแต่ละอันตรภาคชั้นนะครับ และก็จะเกิดเป็นรูปหลายเหลี่ยมความถี่ขึ้นมา ซึ่งจะมีรูปเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเกิดขึ้น และสุดท้ายนะครับ ชั้นที่เรียนเห็นชั้นสุดท้ายคือ สี่สิบเจ็ด เนี่ย อันนี้ก็เป็นชั้นที่เราสมมุติขึ้นมานั่นเอง โดยที่ไม่มีไม่มีในอันตรภาคชั้น ในข้อมูลของเรานะครับ และก็ชั้นสุดท้ายคือชั้นที่มีจุดกลางคือ สี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ที่มีอยู่จริง แต่ สี่สิบเจ็ด นี่เราเป็นไงครับ สมมุติขึ้นมาเพื่อให้กราฟหรือให้รูปหลายเหลี่ยมความถี่ของเราเนี่ยมันแตะกับพื้น หรือพูดง่ายๆคือมันตัดกับแกน x นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรูปลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมความถี่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนภูเขานะครับ แต่มีหลายเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมความถี่นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็คืออย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้รูปปิดหรือที่ที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เรียกว่ารูปปิดเรียกว่าโพลีกอนนะครับ โดยมีฐานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแกนนอนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของแกนนอน ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีฐานเป็นลักษณะหนึ่งของแกนนอนเลย มีแกนนอนเป็นฐานนั่นเองนะครับ ของรูปหลายเหลี่ยมความถี่นะครับ เรียกรูปนี้ว่ารูปหลายเหลี่ยมของความถี่ เนื่องจากว่า เราลากจาก จุดปลายนะครับ หรือจุดกลาง และเป็นจุดที่อยู่บนสุดก็ซึ่งก็คือความถี่ใช่ไหมครับ บนสุดนี้คือถ้าเราลากไปที่แกนแกนแกนความถี่เนี่ยเราก็จะได้ความถี่ออกมาเห็นไหมครับ ซึ่งความสูงของแต่ละอันเนี่ยก็จะเป็นความถี่หมดเลยใช่ไหมครับ มันเลยเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมของความถี่นะครับพอเราลากจาก จุดแต่ละจุดไปหากันนะครับ ซึ่งจุดพวกนี้จะมีความสูงเท่ากับความถี่ของแต่ละอนุภาคชั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลยเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมความถี่นะครับ หมายเหตุนะครับ ในกรณีที่ ที่ทุกอนุภาคชั้นเนี่ยมีความกว้างเท่ากัน นะครับ จะพบว่าจุดมุมของรูปหลายเหลี่ยมของความถี่ก็คือตรงนี้ครับ จุดมุมต่างๆ ตรงนี้ครับ จุดมุมของรูปหลายเหลี่ยมความถี่ที่ขีดไว้ตรงนี้นะครับ สีเหลืองต่างๆเนี่ยครับใช่หมดเลยนะครับ จะมีพิกัดคือจุดกึ่งกลาง สเกลแรกคือจุดกลาง แล้วก็สเกลถัดมาก็คือความถี่นะครับ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นคู่อันดับตรงนี้ ถ้าเรียนดูให้ดีตรงนี้ครับเอาสเกลที่ตรงเลยนะครับ คือตรงนี้ครับ ถ้าเรียนจะเห็นว่าตรงนี้มีคู่อันดับคืออะไร ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ยี่สิบ เพราะว่ามีจุดกลางคือ ยี่สิบ และมีความสูงเป็น เก้า ก็คือความถี่นะครับ ก็เลยเป็นคู่อันดับ ยี่สิบเก้า อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเป็นต้น เพราะตรงนี้จะตรงสเกลที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รูปหลายเหลี่ยมความถี่จะมีจุดมุมนะครับ พิกัดของมันก็คือจุดกลางและก็ความถี่นั่นเองนะครับ ดังนั้นในกรณีนี้ กรณีเช่นนี้เราจะสร้างรูปหลายเหลี่ยมความถี่โดยไม่จำเป็นต้องสร้างฮิสโตแกรมก่อนก็ได้นะครับ กรณีที่ ถ้านักเรียนไม่อยากสร้างฮิสโตแกรมก่อน นักเรียนก็หาจุดกึ่งกลางของแต่ละชั้น แล้วก็ จะมีความสูงเป็นความถี่ จากนั้นนักเรียนก็ลากจากจุดกึ่งกลางนะครับ พวกนี้ไปยังตรงนี้ครับสเกลตรงนี้นะครับ ว่ามี จุดกึ่งกลางและความถี่ตรงไหน จากนั้นเราก็จะลากไปหากัน ก็จะเกิดเป็นรูปหลายเหลี่ยมความถี่ หมายถึงเราสาเราสามารถสร้างเฉพาะพิกัดคือ ยี่สิบ กับ เก้า อย่างเงี้ยไว้ก่อน แล้วก็จากนั้นก็ลากไปหา ยี่สิบ กับ เก้า ยี่สิบ เก้า ก็ลากไปหาจุด จุดตรงเนี้ยในชั้นถัดไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องสร้างฮิสโตแกรมก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะหาจุดกลางและความถี่มาสร้างเป็นจุดก่อน แล้วก็ลากเส้นหากันนะครับ โดยที่ไม่สร้างฮิสโตแกรมนั่นเองนะครับ อันนี้คือรูปหลายเหลี่ยมของความถี่นั่นเองนะครับ